มีคนถามมาครับว่าบางทีอยากใช้ชีวิตให้มีความสุขและประสบความสำเร็จเนี่ยหลักการคิดของการที่จะไปถึงเป้าหมายให้มันเร็วๆนะครับแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเร็วๆเนี่ยมันเป็นยังไง ผมอยากให้คุณฉุกคิดสักนิดหนึ่งแล้วลองฟังประโยคนี้ดังที่เขาบอกว่าเป้าหมายไม่สำคัญเท่าระหว่างทางถ้าจะเป็นแนวคิดที่ทำให้ชีวิตมีความสุขได้นะบางทีคนเราเนี่ยแน่นอนว่าคุณทำอะไรทุกอย่างคุณต้องมีเป้าหมายเพื่อจะให้ไปถึงจุดจุดนั้นแต่บางทีการไปถึงจุดหมายเป้าหมายนั้นแล้วบางทีมันก็ทำให้คุณแค่ไปตั้งเป้าหมายที่มันสูงเข้าไปอีกสูงเข้าไปอีกแล้วบางทีคุณก็จะหาไม่เจอว่าแล้วความสุขมันอยู่ตรงไหนวะเพราะว่าบางทีกูเดินขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วมันก็งั้นๆแหละอยากให้คุณรู้จักคำคำหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า Sand Mandala อันนี้เป็นเขาเรียกว่าประติมากรรมของพระที่อยู่ที่เป็นลามะทิเบตถ้าเกิดว่าคุณไป search ดูนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็น art หรือเป็นศิลปะนะครับเขาใช้กระดาษทำก็ได้ผ้าทำก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนมากจะใช้ทรายทำสวยงามมากพระทิเบตลามะนะครับก็จะค่อยๆนะครับว่าบางทีวาดรูปวงกลมนะครับอาจจะมี4ประตูนะครับหมายถึงพรหมวิหาร4เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแต่ผมไม่ได้เทศเรื่องนี้วันนี้ผมเทศเรื่องอื่นก็ถือว่าเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งละกันแล้วเขาก็ค่อยๆบรรจงเอาทรายหยอดไปบางทีก็ฟังเสียงสวดมนต์ไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยสวยงามวิจิตรขึ้นมามากมายนะครับลอง Google ดูนะครับบางทีเนี่ยทำอยู่บนพื้นในโรงโบสถ์ใหญ่ๆเลยนะใช้เวลาทำเดือนคนที่มาช่วยกันทำก็จะรู้สึกอิ่มเอมและก็มีความสุขนะครับที่ได้การได้รังสรรค์ประติมากรรมชิ้นนี้นะครับหรือว่างานศิลปะชิ้นนี้ขึ้นมานะฮะระหว่างทำทุกคนก็จะแบบสวดมนต์มีความสุขได้บุญอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสำเร็จแล้วเขาทำไงรู้ไหมครับพอเสร็จพิธีเรียบร้อยรื้อทิ้งเลยนะครับมันเป็นทรายก็คือโกยเลยนะครับแล้วก็เอาใส่ขวดบางคนก็เก็บไว้บูชาบ้างแต่เก็บไม่หมดหรอกสุดท้ายก็เอาไปเรียกว่าปล่อยคืนสู่ธรรมชาติก็มีดังนั้นถ้าเรามองเป้าหมายอย่างเดียวนั่นคือการทำพิธีแล้วทิ้งเลยแต่ความสุขของคนทำอยู่ตรงไหนรู้ไหมอยู่ที่การได้ทำมันขึ้นมา ระหว่างทางนั้นเป็นเดือนๆนั้นนะครับพระลามะทุกองค์นะครับก็จะรู้สึกว่าแบบตัวเองได้บุญ happy แล้วก็มีความสุขกับการได้ทำสิ่งนี้ได้ฝึกจิตได้อะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลยสุดท้ายเป้าหมายมันก็เท่านั้นแหละนะครับก็คือการจบพิธีแล้วก็กวาดทิ้งไปแต่ระหว่างทางนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคน enjoy ถ้าเกิดว่าเราเอาหลักการนี้มาใช้กับชีวิตเราเราตั้งเป้าหมายเอาไว้ไม่ว่าจะเรื่องงานไม่ว่าจะเรื่องเงินไม่ว่าจะเรื่องความรักไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่เราอย่าลืม enjoy ระหว่างทางเสพความสุขเสพบรรยากาศเสพทุกอย่างความล้มเหลวมันก็มีเสน่ห์ของมันนะที่ทำให้เราได้เรียนรู้มันทำให้เราแข็งแกร่งมันทำให้เราเติบโตแล้วจนถึงจุดจุดหนึ่งบางทีเมื่อคุณไปถึงเป้าหมายแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่า ก็งั้นงั้นแหละแต่คุณไม่ได้เสียใจเพราะว่าระหว่างทางที่คุณทำมาคุณมีความสุขกับมันในทุกๆเรียกว่าอิริยาบถหรือทุกๆนาทีอันนี้แหละครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งเวในการที่เราดำรงชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันเป้าหมายถ้าถึงก็ดีถึงครึ่งทางก็โอเคถ้าไม่ถึงฉันก็ยังมีความสุขอยู่ดีลองเอาไปใช้ดูสิครับ